อันนี้น้องเมษานะครับวัวสาว F1 นะครับ ตอนนี้ ขึ้นไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอบสอง รอผสมนะครับ ตัวหนึ่งสีดำนี่เป็นแองกัสนะครับวัว ลูกผสมแองกัส เนื้อตัวจะเต็มตลอดนะครับ หนังหนา บรามันอาจจะมีช่วงที่ผอมบ้างนะครับ แต่แองกัสนี้เนื้อเต็มตลอดนะอ้วน ตันๆเลยนะครับเนี่ย กินเก่งนะครับสำหรับแองกัสตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ